ว่าสิเฮ็ดโรงเรือนไว้หมักปุ๋ยใส่ต้นไม้ล่ะเพราะว่าปลูกต้นไม้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ กับมีการแปรรูปอาหารนะครับกับเผือกนะครับที่ให้ความรู้ กับพี่กับน้องกับซุ่มนะครับซุ่มก็เฮ็ดไว้แน่แล้วล่ะมาต่อเติมนะครับ หลังจากนั้นคันมันปลายมันเซ่มันหยังก็สิขอแห้งพี่แห้งน้องล่ะเพราะว่าสองคนเฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดบ่ไหวนะครับ ครับก็คงสิมีเพียงซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับนี่เป็นกิจกรรมแรกนะครับของการเอามือสามัคคีครั้งที่3นะครับของคุณแม่บัวพันธุ์พญสอน บ้านห้วยวันไฟนะครับ ตำบลบ้านแก้ง กิจกรรมแรกก็คือเฮ็ด เป็นซุ้มอุโมงค์ของ บักบวบของ บักง่วงงิ้วบักน้ำเต้าแล้วแต่เฮาสิมักนะครับว่าเฮาสิ <laughs> แล้วแต่เฮาว่าสิมักว่าสิปลูกอิหยังเนาะครับแล้วแต่เจ้าภาพว่าสิมักอิหยังมื้อนี้ พญสอนเราว่าเราสิใส่บักบวบเหลี่ยมว่าซั่นอันนี้เป็น อุโมงค์ไม้เลื่อยที่เป็นแบบ ทรงจั่วนะครับซึ่ง ส่วนหลายนี่สิบ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดนะครับก็สิเห็น ส่วนหลายก็สิเป็นทรงโค้งทรงลักษณะของ โค้งซะมากกว่านะครับแต่ว่านี่เป็นการดีไซน์ที่ออกแบบที่บ่ซ้ำไผนะครับเป็นทรงจั่วแล้วก็เป็นคล้ายๆกับ ประตูของโบสถ์นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเคยไปวัดไปว่าก็เห็นประตู โบสถ์ประตูอุโบสถนะครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นลักษณะนี้แหละครับเป็นส่วนหลาย <laughs> มื้อนี้ก็ครัวเรือนต้นแบบของเฮาก็มากันหลายคนนะครับพอดีมื้อนี้ผม <laughs> มาสาบ่ทันเพิ่น บ่เกือบสิบ่ทันกิจกรรมหน้าเสาธงเนาะครับมาได้คราวหนึ่งเพิ่นก็ เสร็จสิ้นกัน ไม้ก็ค่อนข้างที่สิ <laughs> บ่ค่อยเรียบร้อยดีหรอกครับเพราะว่ามันมี ทั้งอันน้อยอันใหญ่ทั้ง <laughs> มัน ขนาดเนาะครับขนาดของไม้ไผ่ก็บ่ค่อยเสมอกันปานใดลักษณะก็สิเป็นเว้าๆแหว่งๆไปเอาแบบธรรมชาติเลยครับเป็นจังไดครับมื้อนี้ ได้เฮ็ดอีหยังเนี่ยครับมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็ กิจกรรมแปลงของแม่ บ่แม่น
แม่บัว
แม่บัวผัน
มันห้วยไฟ
บ้านห้วยวันไฟนะครับ มาซอยกันเอามือ
ครับผม
คือมื้อนี้ของแปลงของแม่บัวผันนี่คือสิเป็นมื้อ ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามแต่ว่าเป็นมื้อเป็นครั้งที่สิบ่ได้มาเอาอีกแล้ว แต่ว่าก็สิมาเยี่ยมมายามกันคือเก่าล่ะครับ
ครับ คึดฮอดคึดถึง
คึดฮอดคึดหยังก็สิมากินปลานำพ่อสอนพี้ละ
ครับผม
บาดนี้มื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดซุ้มปลูกผักเลื่อย
ครับผม
เป็นพวกบักบวบ พวกบักอือ บักอิหยังที่มันเป็นเคี้ยเป็นหยังก็สิปลูกเนี่ยนะครับ ร่วมกิจกรรมกัน
ครับ
นะครับ จั่งใดก็บ่ลืมหรอกครับ
ครับ แวะมาหา
แวะมาหาเราคือเก่านั่นล่ะ
คือเก่าเนาะ
แม่นแล้วแล้ว
ครับ
ครั้งต่อไปก็สิเป็นของ
ของผม
พ่ออาวุธ ครับผม คุณอาวุธเนี่ยนะครับเนาะ อาวุธไทยทวีเนี่ยนะครับ พุ้นละ หนองนาวัดพุ้นละ
<laughs>
ก็จะค่อยพ้อกันโอกาสหน้านะครับเนาะ
ครับ อย่าลืม
ครับ ไปเด้อ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม โอ้ นี่คุณ โอ้ เจ้าภาพ เอา เจ้าภาพ เป็นจั่งใดครับมื้อนี้ คือจั่งอัน มีพี่น้องมาหลายแท้มื้อนี้
มื้อนี้เป็นมื้อเอามื้อสามัคคีครับ ของไอ้โครงการหนองนานี่แหละครับ หนองนาโมเดล ก็พอดีมีพี่น้องนะครับ ครัวเรือนเป้าหมายนะครับ ครัวเรือนต้นแบบเพิ่นมาซอยนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อหลวงก็ได้ ทุกคนล่ะ พ่อทองสา คุณพ่ออาวุธหมู่นี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาซอยกัน นี่ก็เป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มไม้เลื่อยนะครับ ต่อไปก็คงสิ คันมาเยี่ยมมายามกันก็สิคงสิได้ บักบวบนี่นะ บักบวบหอม บักบวบ ครับ เฮ็ดสู่กันกิน ทางนี้ก็มีนา มีสา มีบ่อ มื้อนี้กิจกรรมขอบคุณมากๆ เลยครับ มาเฮ็ดมื้อนี้ มาสร้างซอยกัน ผมก็สิมีโอกาสได้ไปซอยอยู่ดอกนะครับ ในโอกาสต่อไปกัน
หากันเนาะ
ครับ เยี่ยมเยียน
ว่าเฮาสิแล้วแล้วก็สิแล้วไผแล้วมันเนาะ
ครับ บ่แล้วดอกนะครับ เพราะว่าเครือข่ายตัวนี้มันสิอยู่แบบยั่งยืนนะครับ แต่เพิ่นว่าเฮ็ดให้ยั่งยืน ก็ต้องสานต่อเจตนารมณ์ของทางรัฐบาลเพิ่นน่ะนะ ทางกรมเพิ่นนะครับ เฮาต้องรู้จักว่าเพิ่นให้เฮามา ให้ความรู้เฮามา ให้งบประมาณต่างๆ เนี่ยเฮามาเนี่ย เฮาก็เป็นกำลังนะครับ เฮาก็คงเป็นกำลังนี่แหละที่ซอยเพิ่น ทางหน่วยงานราชการเป็นครัวเรือนต้นแบบนะครับ ผมสิเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับ ให้พี่น้องเพิ่นเห็นหลายบ้านแล้วล่ะ เพิ่นว่าไอ้โครงการนี่ดีนะครับ ดี สมควร
มีคนเข้ามาศึกษาดูงานเนี่ย
ครับ มาแล้วครับๆ
มาเรื่อย
ครับ ทาง กศน. ทางตำบลมันก็เข้ามาเรื่อยนะครับ ทางเจ้านายเพิ่นนะครับ เพราะว่าสิเป็นเจ้านายในภาคส่วนต่างๆ เพิ่นเข้ามาเรื่อยนะครับ เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับการใช้น้ำจั่งใดสิมีประโยชน์ เฮ็ดจั่งใดปลูกต้นไม้จั่งใดสิเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่เฮาอยู่แบบให้อยู่ได้แบบมั่นคงนะครับ เดี๋ยวนี้เพราะว่าสิเป็น เฮาเป็นเกษตรนะครับ เฮาก็ต้องหาความรู้ใหม่ๆ เขาจั่งซี้แหละครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ครับ ครับ
อันเมียบ่ปานใดเด้อเดี๋ยวนี้
นี่เป็นทีมสร้างของเฮาเนาะครับ มีท่านสุภชัยแล้วก็ ตะมิกแล้วก็พี่ไพบูลย์อันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ
ชาวโลกค้รับว้า
<laughs> ครับผม อันนี้แม่นผู้ใดก็เป็นหนาใหม่ๆเนี่ยฮะ ก็เป็นหนาแปลกๆก็มู่เนี่ย
เรา หัว
สวัสดีครับผม
เราหัวตะลุดโคกมาครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงก็ยังหายหน้าหายตาไปโดนแท้ครับ ลอง
คือว่าล่ะครับ เฮามันก็คือว่าล่ะในยุคโควิดเนาะครับมันก็เป็นโรคที่ยอดฮิตแต่ว่าผมได้ฮิตก่อนหมู่ครับได้กักตัว14มื้อ
ปิดบ้านครับ
ปิดหมู่บ้านเบิดเลยครับ
อ่า
การปิดหมู่บ้านนี่ก็ดีนะครับเพราะว่าโรคร้ายสิบ่ได้เข้าในหมู่บ้านของเฮาแล้วก็เฮาก็สิบ่ได้แพร่ไปสู่ผู้อื่นนะครับการปิดหมู่บ้านแต่ก็ระวังที่สุดนะครับเพราะว่าการปิดหมู่บ้านนี่ลำบากที่สุดนะครับการอยู่การกินของเฮานะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำบ่ว่าสิเป็น แนวกินเฮาของหาบ่ได้นะครับเพราะว่าก็ต้องมีคนไปส่งเฮานะครับ
สำบายปานยัง
ครับไปมาไปไสก็ตามนะครับต้องระมัดระวังตัวนะครับสำหรับโรคโควิดนะครับ แต่มันบ่เป็นโรคร้ายแรงดอกแต่ว่ามันก็ร้ายแรงนะครับติดแล้วก็ตายหาลางคนก็บ่ตายนะครับ
ติดต่อกันอยู่ ติดต่ออยู่
ครับมันบ่ร้ายแรงปานใดนะครับ
ครับท่านไว้บนท่านไว้บน
นะครับ
เอาไม้ตัวนี้เห็นนะครับ
การปิดหมู่บ้านเนี่ยเขาต้องปิด14มื้อนะครับ
เห็นไม้น้อยปะ
ที่ว่าให้ปิด14มื้อนี่คือให้โรคมันจางๆแต่ว่ากับถ้าผู้ติดก็บ่ทันได้เซาดอกครับเพราะว่าให้มันจางๆเพื่อว่าให้เชื้อมันอ่อนๆแล้วก็ไปติดต่อผู้อื่นบ่ได้
ถ้าผู้ติดก็แสดงอาการให้รู้เลย
และ ครับถ้าผู้ติดก็แสดงอาการให้รู้เลยเพราะว่ามันสิเจ็บคอมีไข้มีไอมีจามนะครับ
แตกป่ะครับ
ครับมีขี้แตกน้ำครับ
ท้องเสีย
ท้องเสียโอ้ท้องเสียเนาะแต่ว่าผมนี่ก็ปิดอยู่14มื้อนะครับ
ยึด
แต่ว่าก็มีการมาตรวจ
แต่ว่า
ทางสาธารณสุขก็มาตรวจเบิดนะครับบ่มีผู้ใดเป็นจักคนนะครับ
ออกจากที่กักกันมาได้จักมื้อแล้วนี่
หามื้อนี้นะครับผมออกมาจากที่กักกันนะครับ
คือสดๆร้อนๆแต่เนาะที่นี่
หามื้อนี้ ครับผม ตรวจแล้วครับตรวจ2ครั้งแล้วบ่พอนะครับ ตรวจเขาเอิ้นว่าตรวจแงะจมูกนะครับ
แย่ตรง
เข้าห้องแลบมาก็เขาว่าบ่เป็นหยังนะครับทั้งหมู่บ้านนะครับ300-400คนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ในหมู่บ้านของท่านนี่ปลอดภัยแล้วบ่ครับ
ครับผม ครับในหมู่บ้านนี่คือปลอดภัยนะครับแต่ว่าก็ต้องรักษาตามมาตรการนะครับไปไสก็ต้องสวมแมส
ครับ
อยู่ระยะห่างกันประมาณ2 เมตรนะครับแล้วก็กินน้ำกับแก้วไผแก้วมันนะครับ
ครับ
กินร้อนช้อนกลางนะครับเวลากินข้าวเขาก็ต้องล้างมือเพราะว่าเชื้อโรคเขามานำมือนะครับ เขาต้องปฏิบัติตามกฎนะครับเพราะว่าโรคตามกฎของโรคนะครับของโรคตัวนี้นะครับ ต้องกินเวลากินข้าวก็ต้อง ล้างมือนะครับล้างมือให้สะอาดนะครับเพราะว่าโรคมันสิบ่ได้เข้าในมือเขามาเข้าปากเขานะครับ การเฮ็ดงานเขาก็ต้องล้างซุมื้อซุมื้อการเฮ็ดงานจบไปเขาก็ต้องล้างมือนะครับ เพราะว่ามันเป็น กับบ่ได้เอาโรคร้ายใส่เจ้าของนะครับเพราะว่ามันเขาก็บ่รู้เนาะมันสิมานำไผนำผู้ใดนะในเครื่องมือตัวใดเขาก็ต้องล้างตลอดนะครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังก่อนครับ
มื้อนี้ก็ได้มาเอามื้อสามัคคีของคุณแม่
บัวผันครับบัวผัน
บัวผันนะครับที่บ้าน
ไป
ห้วยบ้านไผ่นะครับก็ได้มาหลายผู้หลายคนนะครับ มาเอามือสามัคคีกันนะครับก็ได้เฮ็ดซุ้มไม้เลื่อยนะครับนี่ครับ ครับด้วยการร่วมใจร่วมแฮงกันนะครับ ที่มาเฮ็ด ไม้เลื่อยครับก็มีน้องแม็กจาก
โคกรุงครับ
โคกรุงหมู่ใดครับหมู่ใดครับหมู่หนึ่งนะครับนี่ครับเนี่ยอนาคตไกลนะครับนี่ผู้นี้ครับผมอนาคตไกล
ผู้ใหญ่ครับว่าที่
ว่าที่ผู้ใหญ่สมัยต่อไปนะครับนี่หรืออบตครับผม
อนาคตไกล
อนาคตไกลยังโสดครับยังโสดยังโสดนี่ผู้นี้ยังโสด โสดโสด แล้วผู้นี้ บ่าวจอด สุภชัยนะครับ
นายช่างใหญ่
นายช่างไงนะครับนี่ครับผู้น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ที่ได้ประโยชน์ที่สุดแล้วก็เฮ็ดออกมาแล้วได้ประโยชน์แล้วก็เฮ็ดเป็นได้คุณภาพ สีน้ำส้มงาม กินสุดยอด
กินแห้ง
ครับผมนี่เอามาเลี้ยงตัวอย่างน้ำส้มควันไม้จากบาทดูครับเอาไม้ยังเฮ็ด สวัสดีครับผมครับ น้ำส้มควันไม้ครับผม
ครับสำหรับ แปลงของแม่บัวไข่เนาะครับผมก็เป็นคนดำเนินการทุกอย่างครับ ก็ที่เฮ็ดมาก็ออกผลผลิตมาแล้วก็คือน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ไม้มะขามครับไม้มะขาม
โอ้ไม้มะขาม
ครับไม้มะขามครับ
มันสิได้น้ำส้มหลายเนาะครับ
ก็มันก็ได้หลายทุกไม้ครับก็25 ถึง 30 ลิตรต่อเตาครับทาน5ถุงครับ ครับก็ได้ประมาณนั้นครับ2-3 มื้อเรียบร้อยครับ เยอะครับหลายหลายหลายครับหลายหลายหลาย
ที่ได้น้ำส้มควันไม้ออกมาแล้วเนี่ยเอาไปใส่ประโยชน์
ก่อนที่เอาไปใส่ประโยชน์เนาะครับ เขาก็ต้องมาตกตะกอนให้ได้ถึง 30 มื้อก่อนครับเขาจึงค่อยสิเอาไปใส่ประโยชน์ได้เพื่อให้สารท้าบ่ได้ไปตกปนเปื้อนอยู่กับ ผลผลิตของเขา ครับ
บักแตง
บักแตงบักถั่วครับเพราะว่ามันเป็นพืชอายุสั้นเนาะครับ
อย่าบ่ต้องให้สารท้า
แม่นครับ
ไปหาสิ่งที่เขากินได้
ครับผมสารท้านี่ก็คือสารก่อมะเร็งครับ ครับผม
สารก่อมะเร็ง
ครับก็คือการเผาไหม้ที่มันไม่หมดจดมันก็จะเป็นตะกอนครับ
สงสัยถ่านเฮาตามท้องตลาดเนี่ยถ้าผู้เฮ็ดเป็นถ้าผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องมีสารท้า
แม่นถูกต้องครับ
ถ้าผู้เฮ็ดเป็นก็บ่มีสารท้าแม่นบ่
โอเคครับใช่ครับการไปย่างบ่ปนเปื้อนครับบ่ปนเปื้อนครับ
น้ำส้มควันไม้ก็คือกัน
ใช่ครับผมครับ
แล้วการติดต่อซื้อขายนะครับขวดละ
ขวดละ60 บาทครับ600 มิลลิลิตร600 มิลลิลิตรครับติดต่อได้เลยครับ
ติดต่อในองค์กรโคกหนองนาเฮานี่ได้เนาะ
ได้ครับติดต่อเบอร์พิเศษก็ได้ครับ ID Line กะตัวเดียวกันครับ093ครับ
093
526
526
5659
5659
ครับฝากไว้นะครับฝากไว้แน่ครับ ครับผมครับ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 สวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็น ฟาร์มไก่พันธุ์ไข่ของคุณแม่บัวพันธุ์นะครับที่คราวที่แล้วเราได้พากันมา เอามือนะครับเฮ็ดโรงเรือนซอยแล้ว มื้อนี้ก็ได้นำไก่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไก่พันธุ์ไข่ของเรามีประมาณจะ20ตัวนะครับ ส่วนในคลองนี่ก็เป็น ปลาเนาะครับปลานิลที่เราลงไว้ คือสิหัวก็ลงนะครับเนี่ยเพราะว่า โตกับบ่ทันได้ใหญ่เนาะครับ ทั้งเทิงเป็นไก่ทั้งไตเป็นปลานะครับเป็นการผสมผสานพื้นที่ให้ได้ประโยชน์นะครับ
บัวเด้อ เอานี่ไหมติ บอกว่าได้เด้อตัวนั้น